คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำ
โจ โจโจ
เออ มาแล้วครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมนะเป็นไงฮะสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับผมนะ <coughs> มาฮะวันนี้ ไอ ที พี นะครับผมนะเหมือนเดิมนะรู้สึกว่าไม่แจ็คพอตมาหลายวันแล้วนะครับผม เกิดข้อผิดพลาดอะไรครับผมมาเซซั่นเกมหมดอายุอะไรวะเพิ่งเข้าเกม บ้าบอคอแตก มาฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท มือใหม่ไปเลยครับผมนะวันนี้มา สี่พันหรือว่าหนึ่งหมื่นนะวันนี้มาลุ้นแจ็คพอตให้มันได้นะครับผมนะ ลองคิดสูตรเพิ่มใหม่ๆนะครับผมนะวันนี้ลองสูตรใหม่ๆนะครับ เหมือนเดิมฮะ โกเซฟไปทางไหนเราไปทางนั้นนะครับผมนะ อ้าวเมื่อกี้โกเซฟซ้ายล่างนะครับผมนะเออมาซ้ายล่างฮะเออซ้ายล่างว่ะเมื่อกี้ขวาล่างมาขวาบนครับผมนะโกไปทางไหนเราไปทางนั้นนะครับผมนะเอ้ยมา มาครับผมนะสุดไม่รับนะครับผมนะมันสุดไม่รับบอกต่อนะครับผมนะฮอกกี้ค่ายเกม ไอ ที พี นะครับผมนะ <coughs> ใครเจอผมทางไหนทักทายกันมาได้นะครับผมนะเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับผมนะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะฮะทักทายกันมาได้นะครับผมซ้ายล่างฮะซ้ายบนโอ้โห ขึ้นไม่ถึงนะครับผมนะวันนี้เอาทุนมาหนึ่งหมื่นบาทนะกะว่าจะไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับผมนะมา เอาลืมดูฮะมาเมื่อกี้ซ้ายบนนะครับผมนะไปต่อฮะ โกไปทางไหนเราไปทางนั้นนะครับผมนะมาลองดูนะครับผมว่าสูตรนี้จะเข้าไหมนะมาซ้ายล่างครับผม เอ้ยขวาล่างเมื่อกี้ซ้ายล่างตอนนี้ฮะโอ้โห หวังว่ามันไม่คง เอาง่ายๆดีกว่าฮะเข้าทางไหนเราไปทางนั้นสองทางดีกว่านะครับผมนะหาสูตรไปใหม่หาสูตรใหม่ๆนะครับผมนะอ่า สองรอบครับผมนะเราไปสองรอบนะฮะเออเฮ้ย ไม่เข้านะครับผมนะ <coughs> โอ้โหซ้ายบนก็โดนนะครับผมเพื่อนๆนะ มาใครอยากได้รางวัลนะครับผมนะบอกสูตรผมมาฮะ ถ้าผมเข้าเล่นตามสูตรแล้วเข้านะผมจะแจกเงินรางวัลนะครับผมนะทักทายกันเข้ามานะครับผมมาอ่ามันเซฟไปซ้ายบนสองรอบนะครับผมนะมาสองรอบซ้ายบนนะอ้าวมันไปขวาบนสองรอบนะครับผมนะมันโอ้โหน่าเสียดายนะผมนะขึ้นไปถึงสองพัน หนึ่งร้อยบาทอยู่นะครับผมเพื่อนนะมา ซ้ายบนสองรอบครับผมนะ มาเออมาฮะไปซ้ายล่างสองขวาล่างสองรอบครับผมโอ้โหเย็ดเป็ด หมดไปแล้วนะครับหนึ่งพันบาทนะฮะมา เข้าแล้วสองรอบนะครับผมนะเข้าทางไหนเข้าสองรอบนะฮะเมื่อกี้ลงซ้ายล่างนะผมนะลองดูสูตรผมไปเรื่อยๆนะผมนะอ่ามันไปขวาสองรอบครับผมมันคงไม่มารอบ ไม่น่าจะมารอบที่สามนะผมนะไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตลอดนะผมนะ เออมา ซ้ายบนสองรอบครับผมนะขวาบนสองรอบฮะ มา สี่พันเจ็ดนะ cash out ครับผมนะดูทรงแล้วนะครับผมนะน่าจะไม่เข้าไปถึง <coughs> หนึ่งหมื่นนะฮะ เออมา สองรอบครับผมนะวันนี้ไม่มีสูตรนะฮะผมขอเดาเอาเองนะฮะวันนี้ ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะผมนะคงไม่มาสามโอ้โหสามรอบอ่ะเฮีย เพิ่มเลยคงไม่มาสี่รอบนะครับผมนะ <coughs> สังเกตดูนะครับผมนะสังเกตดูเอาเองนะฮะถ้า cash out ได้ cash out นะครับผมนะ สายบนสองรอบนะครับผมนะเพื่อนๆเจอผมทางไหนทักทายกันมาได้นะครับผมนะคงไม่มารอบที่สามนะครับผมนะ เอ้ยสูตรไม่รับบอกต่อครับผมนะมันไปขวาบนฮะเรายับซ้ายไปฮะเออซ้ายบนฮะมา สายบนสองรอบครับผมนะหนึ่งพันตามหลัก cash out ได้แล้วนะครับผมนะเอาทุนคืนก่อนนะครับผมนะแต่ผมก็คงต้องหวังโอ้โห หวังสี่พันนะผมนะ มาฮะ ผมไปซ้ายบนแล้วนะครับผมนะถ้าไปโอ้โหแบบนี้ฮะมันต้องไปขวาบนแล้วครับผมนะเพื่อนต้องดูเอานะฮะ เห็นไหมฮะขวาบนนะฮะ ซ้ายล่างครับผมนะ โอ้โห โดนอีกเว้ย แหมแทนที่เลย cash out ตอนหนึ่งพันแล้วนะครับผมนะเนี่ยทุกทีมันขึ้นถึงนะผมนะหนึ่งพันสองพันนะฮะ มาฮะซ้ายล่างคงไม่มีดอกที่สามนะครับผมนะนี่ฮะ แล้วคนทุนน้อยก็เอาทุนก่อนนะครับผมนะ โอ้ยสี่พัน cash out กำไรเจ็ดพันนะฮะไอ้กำไรอยู่สองพันเจ็ดนะครับผมนะมาดอกที่สี่ครับผมมาขวาบนฮะสองรอบครับผมนะเข้าสองรอบครับผมนะเออมาไอ้เหี้ยเอ้ย คือถ้าเล่นแบบผมนะถ้า cash out ได้ถ้าเพื่อนๆ cash out นะฮะกำไรแน่นอนนะผมนะคงไม่มาดอกที่สามนะฮะขวาล่างนะฮะนี่ฮะมาฮะเออมามันไปสายล่างสองรอบแล้วมา มาฮะเออมาขวาบนคงไม่มาสามรอบนะผมนะโอ้โหมันเอานะฮะ นะฮะถ้า cash out ได้เมื่อกี้เรากำไรไปแล้วนะครับผมนะอันนี้คือมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมเหลือ แปดพัน ไว้เล่นเกมอื่นดีกว่านะผมนะช่วงนี้ฮอกกี้ผมเล่นเข้านะฮะแต่ผมไม่ cash out นะครับผมนะถ้าตามหลักถ้าผม cash out คือเข้าแน่นอนนะผมนะสนใจเทคนิคดีๆก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนะใต้คอมเมนต์นะฮะก็ เกมนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับผมนะเดี๋ยวผมขอไปเล่นเกมอื่นให้เพื่อนๆได้ชมอีกละกันนะครับผมนะขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
And gentlemen, let's join with us to the Night performance by Arya Kilabu Remix.